สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตตกใจคลิปโยคีโรเบิร์ตเดินไร้หัวสุดท้ายความจริงปรากฏจากที่ทราบกันว่าตอนนี้ทางด้านโยคีปอโยคีโรเบิร์ตบุตรพราหมณ์ณธรรมสถานวิโมกสิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีปิดวาจาบำเพ็ญภาวนาอุทิศส่วนกุศลให้แตงโมโดยโลกออนไลน์ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้จำนวนมากล่าสุดในโลกออนไลน์ฮือฮาอย่างมากต่างแชร์คลิปโยคีโรเบิร์ตขณะเดินปฏิบัติธรรมในวัดทุกคนต่างโฟกัสกันที่นาทีโยคีโรเบิร์ตเดินผ่านกล้องไปไร้หัวทำเอาหลายคนตกใจเป็นอย่างมากบอกว่าช่วยดูหน่อยทำไมหัวหายหรือเราตาฝาดไปคนเดียวซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาอธิบายว่าไม่ได้หัวหายอะไรแต่อย่างใดเป็นเพียงเพราะโยคีโรเบิร์ตเดินอยู่ในเต็นท์สีขาวเต็นท์ได้บังหัวอยู่นั่นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ